ก็มาเจอกันอีกแล้ว หนูก็ยังมาเรียนอยู่เหมือนเดิม ครูก็ยังมาสอนอยู่เหมือนเคย เอาไปเราไปเราไปเรียนกัน
สวัสดีนักเรียนม.2 ทุกคนนะลูก อันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอสอนเรื่องของภูมิภาคเอเชียกลาง ที่ผ่านมาเราเรียนเรื่องของเอเชียใต้ เอเชียตะวันออกไปแล้ว เอเชียใต้พวกอินเดียแบบนี้เนาะ บังคลาเทศ เอเชียตะวันออกก็คือจีนญี่ปุ่น เกาหลีนะ คราวนี้ก็จะเป็นเอเชียกลาง เอเชียกลางอะลูก ภูมิประเทศของเอเชียกลางก็จะตั้งอยู่ในบริเวณของตรงกลางเลยนั่นแหละ ตรงกลางของทวีปเอเชียเรา หรือที่นักเรียนเห็นสีเขียวตรงนี้เนาะ ก็จะประกอบไปด้วยประเทศอะไรบ้าง ประเทศที่นักเรียนจะได้ยินบ่อยๆนั่นคือพวกคาซัคสถาน คาซัคสถานเนาะ แล้วก็พวกจอร์เจียแบบเนี้ย อาร์เมเนียเนาะ หรือว่าเติร์กที่นักเรียนเคยได้ยิน อย่าลืมเนาะ เพราะนักเรียนชอบลืมส่วนนี้บ่อยนะ ว่าในแต่ละภูมิภาคของเอเชียเราเนี่ย ตะวันออกมีอะไรบ้าง ตะวันตกเฉียงใต้มีอะไรบ้าง เอเชียกลาง เอเชียกลางก็เป็นพวกคาซัคสถาน พวกเติร์ก พวกจอร์เจีย ก็ย้ำอีกรอบหนึ่งเราก็ประกอบไปด้วยพวกคาซัคสถานเนาะ อุซเบกิสถาน คีร์กิส เติร์กเมนิสถาน ประกอบไปด้วย อันนี้คือความจริงแล้วเนี่ยแต่เดิมเนี่ยลักษณะทางกายภาพเนี่ย คือโซนเนี้ยเป็นโซนที่แยกตัวมาจากสหภาพโซเวียตเนาะ อดีตก็คือเคยเป็นเมืองขึ้นของโซเวียตนี่เอง โซเวียตเคยมาครอบงำอำนาจในตรงนี้นะ สหภาพโซเวียตเนาะ แล้วก็ได้แต่อะไรอีก อาร์เมเนีย ทาจิกิสถาน จอร์เจีย แล้วก็อาเซอร์ไบจาน เป็นประเทศนักเรียนไม่เคยได้ยินทั้งนั้นเลย จำแค่พวกเติร์ก พวกคาซัคสถานก็พอนะ คราวนี้ในส่วนตรงกลางเนี่ยลูก ภูมิประเทศในส่วนตรงกลางเนี่ยคือจะเป็นที่ราบกว้าง ถ้าเปรียบเสมือนไทยก็คือเปรียบเสมือนภาคกลางนั่นเอง เป็นที่ราบกว้าง แล้วภาคกลางตรงที่ราบกว้างตรงนี้เอาไว้ทำอะไร นั่นคือถ้าเอาไว้ทำพวกเกษตรกรรมนั่นเองเนาะ ที่ราบมันสามารถปลูกพืชปลูกอะไรได้ ปลูกข้าวอะไรแบบนี้ จะมีอยู่ประมาณสัก3ส่วนด้วยกันลูก นั่นคือส่วนที่ราบไว้ทำการเกษตร แล้วก็ส่วนของที่ราบสูงเนาะ ก็จะมีเทือกเขาที่สำคัญนั่นคือเทือกเขาคอเคซัสนะ แต่นี้ก็มีเขตทะเลทราย เพราะว่ามันก็อยู่ในแถบของตะวันตกเฉียงใต้ครั้งที่แล้ว มันก็อยู่ในแถบกันก็ยังมีทะเลทรายคล้ายๆกันนะ ภูมิอากาศก็ถ้าเกิดมีเทือกเขาก็จะมีฝนตกมีอากาศเย็น แล้วก็คือเหมือน สองขั้วอะไรเงี้ย มีฝนตกมีอากาศเย็นกับอีกฟากหนึ่งก็จะเป็นพวกทะเลทรายร้อน อย่าลืมจำว่า ในแถบของ เอเชียกลาง แม้จะแบบเป็นชื่อของคาซัคสถาน เป็นชื่อเราได้ยินแบบเป็นพวกทะเลทราย แต่ก็ มีที่ราบกว้าง แตกต่างกันในโซนนู้นเนาะ มีที่ราบกว้าง มีการทำการเกษตร นะ ตรงนี้คือสำคัญ แล้วก็มีเทือกเขา โคเคซัส นะ คราวนี้ลูกวัฒนธรรมในเอเชียกลาง ภาพที่นักเรียนเห็นนะลูก ธงอันเนี้ย ก็คือเป็น ของสหภาพโซเวียตนั่นเอง บ่งบอกถึงว่าความเป็นมาของเอเชียกลาง วัฒนธรรมในเอเชียกลางนะ วัฒนธรรมในเอเชียกลาง คือดินแดนเหล่านี้เคยตกเป็นส่วนหนึ่งของ เคยเป็นส่วนหนึ่งเลยนะ เป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต เคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต นะ แล้วก็ต่อมาก็ค่อยแยกตัวเป็นสาธารณรัฐ ก็คือแยกตัวเป็นรัฐรัฐของตัวเอง ปกครองด้วยตนเองนั่นเอง ก็เลยทำให้สหภาพโซเวียตเนี่ยล่มสลายไป อย่าลืมว่าเขาเคยเป็น กลุ่มเดียวกันมาก่อน เคยเป็นก้อนเดียวกันมาก่อน แล้วก็ค่อยสลายไป เป็นสาธารณรัฐของตนเอง เป็นคาซัคสถาน เป็นเติร์กแบบนี้ของตนเอง คราวนี้ ความเป็นมาจะมีอยู่2หัวข้อให้จำ ไอ้ที่ครูขีดเส้นใต้ให้สีแดงนั่นคือสำคัญ แล้วก็เป็นดาวดาวไว้ให้ก็คือไว้อ่านไว้ศึกษาเพิ่มเติม เป็นส่วนที่สำคัญเนาะ ความเป็นมาที่1เมื่อกี้ย้อนไปให้ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย เขาเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต แล้วก็แตกตัวมานะ ซึ่งในโซนของทางด้านตะวันออก นะตะวันออกของ ทะเลสาบแคสเปียน เป็นพื้นที่แห้งแล้ง จำตรงนี้ไว้ว่าโซนตะวันออกของแคสเปียนจะเป็นพื้นที่แห้งแล้ง โซนนี้เขาจะนับถือศาสนาอิสลาม การนับถือศาสนาอิสลามเนาะ เนื่องจากพื้นที่แห้งแล้ง เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาทำได้นั่นคือการเลี้ยงสัตว์แบบเร่ร่อน ทำการเกษตรก็จะยากหน่อยนะโซนนี้ จะเป็นโซนที่แห้งแล้ง เป็นโซนที่ร้อน โซนของตะวันออก ในเอเชียกลาง พวกคาซัคสถาน พวกเติร์กแบบนี้ จำไว้นะ เอเชียกลาง แห้งแล้ง เลี้ยงสัตว์แบบเร่ร่อน เนาะ แล้วก็นับถือศาสนาอิสลามนั่นเอง มันจะมีแค่2หัวข้อลูกจำไม่ยาก ทางด้านตะวันออก เคยตกเป็น อาณาจักรของมองโกลมาก่อน นะ เคยตกเป็นอาณาจักรของมองโกลก็ได้รับวัฒนธรรมส่วนนั้นมา หนึ่งนะ หัวข้อที่1คือทางด้านตะวันออกของทะเลสาบแคสเปียน แห้งแล้ง เลยทำให้เลี้ยงสัตว์แบบเร่ร่อน แล้วก็เคยอยู่ภายใต้อำนาจของอาณาจักรมองโกล ส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม ต่อมาในหัวข้อที่2ลูกเป็นดินแดนในเอเชียกลางทางด้านตะวันตกบ้าง ทางด้านตะวันตกของทะเลสาบแคสเปียนเนาะ อันเนี้ยจะตรงข้ามกับตะวันออกเมื่อกี้เลย เวลาจำตรงข้ามกับตะวันออกเมื่อกี้ เพราะว่าส่วนใหญ่ในโซนนี้จะเป็นภูเขา อากาศก็จะเย็น ในโซนภูเขามันก็ต้องมีพวกลุ่มน้ำแม่น้ำอยู่ เพราะฉะนั้นอาชีพก็แตกต่างกับเมื่อกี้เลย เมื่อกี้ทางด้านตะวันออกจะเป็นอากาศแบบแห้งแล้งเลี้ยงสัตว์แบบเร่ร่อน พอมาทางด้านตะวันตกปุ๊บที่ครูพูดอยู่ตอนนี้ เป็นพวกภูเขามีแม่น้ำ เพราะฉะนั้นสามารถทำการเกษตรได้ จึงเป็นอาชีพแบบเพาะปลูกในโซนทางด้านตะวันตกของทะเลสาบแคสเปียน การนับถือศาสนาก็ต่างกัน เมื่อกี้หัวข้อที่1เมื่อกี้นะหัวข้อที่1โซนของทางด้านตะวันออกนับถือศาสนาอิสลามเป็นสัดส่วนใหญ่ แต่พอมาตอนนี้ที่ครูพูดอยู่ตรงนี้ก็คือทางด้านตะวันตก นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยคือข้อแตกต่างกันแหละ เคยอยู่ภายใต้อำนาจของอาณาจักรออตโตมันมาก่อนด้วยทางด้านตะวันตกเนาะแล้วก็เลยได้รับอิทธิพลของศาสนาเข้ามา แล้วก็หลังจากนั้นก็หลังจากการสถาปนาประเทศสหภาพโซเวียตเกิดขึ้น อันนี้คือเป็นจุดกำเนิดนั่นเองครูถึงบอกว่าทั้งหมดเนี้ยเราเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตมาก่อนเนาะก่อนจะเป็นสหภาพโซเวียตก็คือทางด้านตะวันออกนะมีพื้นที่แบบแห้งแล้งเดี๋ยวย้อนกลับไปให้ดูเนาะทางด้านตะวันออกมีพื้นที่แบบแห้งแล้งนับถือศาสนาอิสลามเพราะว่าแห้งแล้งก็เลยทำอาชีพได้แค่เลี้ยงสัตว์เร่ร่อนเนาะแล้วก็อยู่ภายใต้อาณาจักรมองโกอันนี้ก่อนจะเป็นส่วนหนึ่งกับสหภาพโซเวียตนะพอทางด้านตะวันตกก็มีพวกภูเขามีแม่น้ำนะก็เลยเพาะปลูกแล้วก็นับถือศาสนาคริสต์นั่นคือข้อแตกต่างทางด้านตะวันตกก็เคยได้รับอิทธิพลเนาะแล้วก็อยู่ภายใต้อำนาจของออตโตมันสุดท้ายก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตนั่นเองสรุปเนาะสรุปกายภาพลักษณะกายภาพของเอเชียกลางเคยรวมตัวกันเนาะเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตแต่ต่อมานั้นประเทศหรือเอเชียกลางเนี่ยส่วนหนึ่งในเอเชียกลางที่เคยตกเป็นส่วนหนึ่งของในสหภาพโซเวียตก็ได้แยกตัวออกเป็นรัฐอิสระนั่นเองจึงเป็นจุดสิ้นสุดของสหภาพโซเวียตล่มสลายลงนะคราวนี้ลูกทางด้านการเมือง ทางด้านการเมืองการปกครองของเอเชียกลาง อย่างที่ครูพูดไปเมื่อกี้เลยสรุปได้เลย อดีตดอกจันอันนี้ไว้ด้วยครูขีดสีเหลืองไว้ให้แล้ว การปกครองแบบชนเผ่าลูกเมืองสำคัญอยู่ในเส้นทางสายไหม เส้นทางสายไหมนี่คือสำคัญมากเนาะ เป็นเส้นทางการค้า เป็นเส้นทางทางดินทางบนบกเนี่ย ต่อมาศตวรรษที่ 13 ถูกยึดโดยชนเผ่ามองโก เมื่อกี้ที่ครูพูดไปทางด้านทิศไหนที่ถูกมองโกยึดทางด้านทิศตะวันออกนั่นเอง ที่เคยถูกอำนาจของมองโกยึดครองทางด้านทิศตะวันออกนะ ก็คือเศรษฐกิจดีในช่วงนั้นเพราะว่ามีเส้นทางสายไหมเนาะเป็นทางผ่านเส้นทางสายไหม แต่ต่อมาลูกพอหลังศตวรรษที่ 18 แล้ว ถูกปกครองโดยจักรวรรดิรัสเซีย ก็คือเริ่มเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตเนาะ ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต แล้วก็สหภาพโซเวียตก็มีสิทธิ์ในดินแดนของเอเชียกลาง ตั้งแต่เนี่ยคศ 1922 นั่นเอง เริ่มมีพรรคคอมมิวนิสต์เข้ามา ก็คือการปกครองแบบคอมมิวนิสต์เนาะ ปกครองแบบคอมมิวนิสต์ จนสุดท้ายก็คือแยกตัวออกมา อันนี้เอาใหม่นะ พอศตวรรษหลังศตวรรษที่ 18 เนาะ อยู่ภายใต้การปกครองของพวกจักรวรรดิรัสเซีย จักรวรรดิรัสเซียก็คือก่อนที่จะมาเป็นรวมตัวกันเป็นโซเวียตนั่นเอง พอเขาเริ่มรวมตัวกันเป็นโซเวียต หรือเขาเรียกว่าพรรคคอมมิวนิสต์นั่นเอง สถาปนาโซเวียตขึ้นมา แล้วก็เข้ามามีอิทธิพลมีอำนาจในดินแดนของเอเชียกลางเรา พอมีอิทธิพลมีอำนาจ แล้วเรากลับมาเป็นเอเชียกลางได้อย่างไร ก็คือเอเชียกลางเราเองเนี่ย แยกตัวเป็นรัฐๆเลย ประกาศตัวอิสระแยกตัวเป็นรัฐๆ เป็นสาธารณรัฐใครสาธารณมัน ก็เลยทำให้สหภาพโซเวียตล่มสลายไปนะ คราวนี้ทางด้านเศรษฐกิจลูกอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ว่า ในอดีตเรามีเส้นทางสำคัญในเอเชียกลางเนาะ เอเชียกลางที่ย้ำอีกรอบนึง เดี๋ยวนักเรียนก็ลืมแล้วว่าพวกไหนก็คือพวกเติร์ก พวกคาซัคสถาน พวกกรีกอะไรแบบเนี้ย ที่ครูพูดย้ำเนี่ยก็คืออยากให้เราจำได้ว่า เอ้ย เอเชียกลางนึงคือโซนประเทศไหนเท่านั้นเอง อดีตเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งสำคัญของเส้นทางสายไหมนะ แต่คราวนี้เริ่มมีการเดินเรือ เริ่มมีการค้าขายทางเรือมากขึ้น เริ่มมีการสำรวจแสวงหาทางเรือ แสวงหาดินแดนใหม่ ซึ่งเรือเนี่ยเป็นสำคัญ ก็เลยทำให้ความสำคัญของเอเชียกลางลดลง ทำให้ความสัมพันธ์ของเอเชียกลางลดลง เพราะใช้ทะเลใช้เรือเป็นการเดินทางมากกว่าเป็นพื้นดินเส้นทางสายไหมจากอดีต ก็เลยทำให้ส่วนหนึ่งเนี่ยทำให้เอเชียกลางลดลง อาชีพก็คือในอดีตก็คือเลี้ยงสัตว์นั่นเอง อย่างที่บอกเนาะ การเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะเลี้ยงแพะ เป็นเศรษฐกิจสำคัญของเอเชียกลาง ดอกจันไว้ถ้าพูดถึงแพะ นึกถึงเอเชียกลาง นึกถึงพวกคาซัคสถาน นึกถึงพวกเติร์ก ย้ำนะ แพะให้นึกถึงเอเชียกลาง อดีตมีเส้นทางสายไหมก็ ความสำคัญเริ่มลดไป เริ่มมีการเดินทางทางทะเลเนาะ อดีตก็คือเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงแพะ ต่อมาพออยู่ภายใต้การปกครองแบบโซเวียต พออยู่ภายใต้การปกครองแบบโซเวียตของโซเวียตแล้ว ทำให้เกิดการครอบงำ เกิดการใช้อำนาจ ก็คือต้องเป็นไปตามผู้นำนั่นเองเนาะ เป็นไปตามผู้นำนั่นเอง ก็เลยเริ่มมีโรงงานขึ้น เริ่มมีอุตสาหกรรมเกิดขึ้นเนาะ เริ่มมีโรงงาน เริ่มมีอุตสาหกรรม ซึ่งส่วนนี้ประชาชนก็ส่วนหนึ่งก็ประกอบอาชีพเลี้ยงสัตว์เหมือนเดิม ก็เริ่มทำกสิกรรมมากขึ้น ก็คือเริ่มการค้าขาย เริ่มมีโรงงานนั่นเอง พอย้ำนะสหภาพโซเวียตเข้ามาทำให้เริ่มมีอุตสาหกรรมเนาะใช้คำว่าอุตสาหกรรมเนาะ อุตสาหกรรมก็คือเลี้ยงเพื่อขาย ผลิต มีการผลิตขาย ต่อมาทางด้านสังคมลูก อดีตทางด้านสังคม ในเอเชียกลางจะได้รับวัฒนธรรมจากพวกยุโรปเนาะ แล้วก็เอเชียใกล้ๆ คือไม่ได้พูดถึงเอเชียกลางอะความจริงเอเชียเราเนี่ยจะได้รับอิทธิพลภาษาศาสนามาจากยุโรปเยอะมากนะในเอเชียของเรา แล้วก็ 90% เลย เป็นของ 90% เนี่ยจะนับถือศาสนาอิสลาม คล้ายๆตะวันตกเฉียงใต้ไหม คล้ายนะ ถ้าจำที่ครูสอนครั้งที่แล้วได้นะ ตะวันตกเฉียงใต้ก็คือส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามนั่นเอง ในเอเชียกลางก็นับถือศาสนาอิสลามเช่นเดียวกัน เพราะพื้นที่ก็ใกล้เคียงกันเนาะ แต่พอมาสังคมนะ หลังจากที่มีอำนาจของสหภาพโซเวียตมาครอบงำเนาะ ก็ถูกรวมเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต เพราะฉะนั้น อย่าลืมว่าจักรวรรดิรัสเซีย ครูเคยพูดไปแล้วนะต้นคลิปจักรวรรดิรัสเซีย ก่อนจะมาตั้งเป็นสหภาพโซเวียต เพราะฉะนั้นภาษาที่ได้รับจากการถูกเขาปกครองนั่นก็คือภาษารัสเซียนั่นเอง จำดีนะลูก เอเชียกลางได้รับอิทธิพลที่สำคัญนั่นคือ ภาษารัสเซียเป็นภาษากลาง นั่นคือสำคัญมากของเอเชียกลางนั่นเอง หลังสังคมอะเนาะพอถูกพวกคอมมิวนิสต์เนี่ยเข้ามามีอิทธิพล สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือว่ากฎเกณฑ์เข้มงวดมาก กฎเกณฑ์เข้มงวด เพราะฉะนั้นก็คือออกไปไหนมาไหนไม่ค่อยได้ หรือจะค้าขายอย่างไรก็ไม่ค่อยได้ ออกแนวจะผูกขาด ออกแนวจะแบบว่า บังคับ เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยมีการย้ายถิ่นฐาน ก็อยู่แบบนี้แหละ จนในที่สุด เคยพูดมาสรุปไปแล้วเมื่อกี้เนาะ ว่า สุดท้ายแล้วสหภาพโซเวียตก็ล่มสลาย สุดท้ายแล้วปัจจุบันนี้ก็เอเชียกลางก็แยกเป็นรัฐๆจนเป็นอาชีพเอ้ยจนเป็น ประเทศ พวกเติร์ก พวกคาซัคสถาน เนาะ อันนี้ก็เป็นความเป็นมาของเอเชียกลาง แล้วก็ประวัติของเอเชียกลาง นะ นักเรียนก็เข้ามาศึกษาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูก็มีคำถามแล้วก็มีแบบทดสอบให้ทำนะ